อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เขียนโปรแกรมว่าให้ดูนะครับว่า ในเรื่องถ้าเราเอามาแสดงนะครับหน้าตาท่าทางจะเป็นยังไง นะครับ เริ่มตั้งแต่ขอ เขียนโจทย์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้พวกเราดูแล้วก็ เข้าใจมันได้ง่ายๆนะครับ ตัวที่เราสนใจกันอยู่ณตอนนี้คือเราอยากรู้ว่า not C นะครับ คือไปเจอในนรก นะครับเขาจะโกงหรือเขาไม่โกงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี 2 ตัวนะครับ prob ของ C given H นะครับเทียบกันกับ prob ของ not C given H นะครับอยากจะเทียบ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายาม นะครับ เขียนโปรแกรมกันออกมานะครับ มันก็จะเราต้องหาใช่ไหมครับ prob C given H นะครับก็เป็น prob H given C นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเมื่อเราทราบว่าเขาโกงโอกาสที่เขาจะตกนรกเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวเลขที่เราใช้กันเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ prob ของ not C given H นะครับ ก็จะเป็น prob ของ H นะครับ given not C นะครับ คือไม่โกงแล้วเขามีโอกาสตกนรกเท่าไหร่ ก็เราบอกว่าตัวเลขตัวนี้คือ 0.3 นะครับ ก็ เราใช้ตัวเลข 3 ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น numpy นะครับ เพื่อสร้างกราฟนะครับ แล้วก็matplotlib นะครับ อันนี้ตั้งแต่สมัยหลายคนเด็กๆ ตอนปี 1 แล้วนะครับ แบบนี้นะครับอ๋อ .pyplot นะครับ as plt นะครับ แล้วก็ผมสร้าง x นะครับ ซึ่งเป็น x จะเป็นตัวแทนของความน่าจะเป็นนะครับ เป็นค่าที่แปรตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ ก็เป็น np.arange นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ โดยให้step เป็น 0.01 นะครับ จริงๆ ก็step มากกว่านี้ก็เพราะว่าสุดท้ายก็เป็นเส้นตรงนะครับ คราวนี้ ค่า y นะครับ ผมก็จะใช้เป็น มี 2 ค่านะครับ ก็คือ y อันนี้ผมจะให้เป็น prob ของ cheating นะครับ prob ของ cheating prob ของ cheating จะเริ่มตั้งแต่ เราจะแปลค่ามันนะครับ ตั้งแต่0ถึง 1 ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่า อ๋อ ถ้าเราจะเอา prob ของ cheating อันนี้ไปใช้ในการคำนวณนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็น อย่างไรนะครับ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าค่าอันเนี้ยนะครับ พอเปรียบเทียบกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูฝั่งของการโกงก่อนนะครับ การโกงก็คือเราใช้ค่านี้นะครับ prob ของ h given c นะครับ ก็คือ 0.9 แล้วก็คูณกับ prob ของ c นะครับ คือ prob ของ c เนี่ยคือเป็นตัว x นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นค่า y นะครับ ค่า y ของผมนะครับจะเท่ากับนะครับเอา 0.9 นะครับคูณ x นะครับ อันนี้เป็น y นะครับเป็น y 1นะครับหรือว่า y ของ เป็นเอาวิธีคิดก็เอาเป็นของ cheating แล้วกันนะครับ yc นะครับแล้วก็ y ของ not c นะครับ y ของ not c นะครับก็จะได้เป็นเท่ากับ 0.3 ใช่ไหมนะครับแล้วคูณกับ1ลบ x นะครับ 0.3 มาจากไหนก็ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจำได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ pop ของ h given not c จะเท่ากับ pop ของnot c given h นะครับ คูณกับตรงนี้นะครับ pop ของ not c given h นะครับเท่ากับ pop ของ h given not c นะครับคูณกับ pop ของ not c นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะคูณกับ pop ของ not c นะครับ เพราะฉะนั้นสมการก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ plot ตรงๆเลยครับ plt.plot นะครับ แล้วก็เอา x มาคู่กับ yc นะครับ1เส้นนะครับให้เป็นการโกงเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ แล้วก็x นะครับแล้วก็ y ของ not c นะครับขอเป็นสีน้ำเงินนะครับแค่นี้ครับ นะครับแล้วก็จบเลยครับ นี่คือกราฟนะครับที่เราจะเห็นว่า พอเราเปรียบเทียบกันออกมานะครับ ค่าป๊อปของการโกงนะครับซึ่งเป็นอยู่ในแนวแกน x อันนี้นะครับ PC เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าโอกาสที่เขาไม่โกงเลยนะครับถ้าเขาไม่โกงเลยเนี่ยนะครับ เราก็จะตัดสินว่าคือเขาไม่โกง PC หมายถึงว่า ความน่าจะเป็นที่นักการเมืองคนหนึ่งอ่ะจะโกงเท่ากับศูนย์เลยครับคือ100คนในสภาในการเมืองที่เรามีกันอยู่ในแต่ละประเทศเนี่ย100คนไม่มีใครโกงเลยนะครับไปเจอเขาในนรก โอกาสที่เขาจะไม่โกงสูงกว่านะครับก็คือเป็นไปตามสีเขียวเลย นะครับ ไล่มาเรื่อยๆครับนะครับพอป๊อปของ C เริ่มมากขึ้น <coughs> นะครับ100คนก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือ100คนมี10คนที่โกง จุดนี้ก็ยังนะครับยังนะครับยังเห็นเส้นสีเขียวเนี่ยสูงกว่า นะครับจนกระทั่งมาถึงจุดตัดครับที่ 0.25 ตรงนี้นะครับที่จะเริ่มทำให้สีแดงเริ่มที่จะตัดสินแล้วว่าเมื่อเจอเขาในนรกนะครับ เขาโกงละ นะครับก็คือตัวเลขตัวนี้จะอยู่ที่ 0.25 นะครับตามในคลิปก่อนหน้านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อถึง เราจะเอาทฤษฎีนี้มาใช้กับตัวอย่างจริงๆได้อย่างไร